GarminVenu นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือ กระจกหน้าจอแตกร้าวนะครับต้องเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ยกชุดแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไหล่ของ GarminVenu ของแท้นะครับ ซึ่งทางร้าน rockleeBike เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ ก็ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ เป็นจอ AMOLED นะครับ ก็ตรงนี้การทำงานก็ยังปกติดีทุกอย่างนะครับนะฮะยกเว้นแค่ ไป โดนแรงกระแทกมาหน้าจอแตกนะครับ ก็ต้องเปิดยกชุดหน้าจอแล้วก็เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ ก็ กลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เปิดซ่อมนะครับ ก็จะต้องมีรอยเปิดนะครับ แล้วก็รอยคราบกาวนิดหน่อยนะครับ ก็ แนะนำว่าไม่ควรใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำอีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัว กิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ